สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ในวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนะคะ ส่วนวันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไร มาดูกันค่ะ วันนี้นะคะ เราเรียนกันเรื่องการใช้เทคโนโลยีสารสนเทศอย่างปลอดภัยนะคะ เรามาดูกันค่ะว่ามีอะไรบ้างอ่านักเรียนได้ใช้สื่อสังคมออนไลน์เช่น Facebook ไลน์ YouTube หรือไม่ ครูคิดว่านักเรียนหลายๆคนก็น่าจะมีกันนะคะ เพื่อไว้ติดต่อสื่อสารกับคุณครูเองหรือเพื่อนนักเรียนด้วยกันเองใช่ไหมคะอ่าเพราะฉะนั้นเรามีสิทธิ์ในการใช้รูปไปโพสต์ในสื่อต่างๆเหล่านี้ได้หรือไม่นะคะ นักเรียนทราบไหมเอ่ยอ่านักเรียนคะเรามาดูใบความรู้ที่หนึ่งกันนะคะ สิทธิส่วนบุคคลและลิขสิทธิ์นะคะ หมายถึง สิทธิในการเข้าถึงค้นหาใช้งานข้อมูลจากแหล่งต่างๆ และรวมถึงสิทธิที่จะได้รับความคุ้มครองจากการแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบจากบุคคลที่เกี่ยวข้องกับตนนะคะ ต่อไปค่ะ ลิขสิทธิ์นะคะ หมายถึงสิทธิแต่เพียงผู้เดียวที่จะกระทำการใดๆเกี่ยวกับงานที่ผู้สร้างสรรค์ได้ริเริ่มโดยการใช้สติปัญญาความรู้ ความสามารถและความวิริยะอุตสาหะของตนเองในการสร้างสรรค์โดยไม่ลอกเลียนงานของผู้อื่นนะคะ ในปัจจุบันคนส่วนใหญ่ใช้สิทธิของตนเองมากเกินไปจนบางครั้งเป็นการไปละเมิดสิทธิหรือละเมิดสิทธิละเมิดลิขสิทธิ์ผลงานของผู้อื่นได้นะคะ นักเรียนก็ต้องระวังข้อนี้เอาไว้ด้วยนะคะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิหรือลิขสิทธิ์นะคะ นักเรียนระวังข้อนี้เอาไว้กันดีๆนะคะนำผลงานของผู้อื่นไปแอบอ้างเป็นผลงานของตนเอง เพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวนะคะ เผยแพร่ข้อมูลที่ทำให้ผู้อื่นอับอาย หรือทำให้ผู้อื่นเสียหาย อันนี้ก็เป็นเรื่องละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ถ่ายภาพบุคคลอื่นหรือภาพที่มีบุคคลอื่นแล้วเผยแพร่โดยที่ไม่ได้รับอนุญาตนะคะ โพสต์ แชร์ และแสดงความคิดเห็นในข้อมูล ก่อให้เกิดความเสียหายต่อบุคคลอื่นได้นะคะ พฤติกรรมเสี่ยงต่อการละเมิดสิทธิหรือลิขสิทธิ์ หากมีการนำข้อมูลของบุคคลอื่นไปใช้งาน เพื่อประโยชน์ทางการศึกษาหรือบุคคลอื่นในวงกว้าง ไม่เป็นไปเพื่อการค้าหรือเพื่อประโยชน์ส่วนตน สามารถทำได้นะคะ แต่ต้องอ้างอิงแหล่งข้อมูลที่มาด้วยนะคะ นะคะ เช่นครูยกตัวอย่างนะคะ อันล่างนี้ค่ะ ที่มาของข้อมูลจาก ดับเบิลยู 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 อะไรนะคะ นักเรียนก็ใส่ไปใต้เครดิตของเรานะคะ ว่าแหล่งข้อมูลที่เราหามานั้นมาจากแหล่งที่ไหนนะคะ นักเรียนคะมาทำใบงานที่หนึ่งพร้อมๆกับครูนะคะ สิทธิส่วนบุคคลและลิขสิทธิ์นะคะคำชี้แจงให้นักเรียนวิเคราะห์และร่วมกันอภิปรายสถานการณ์แล้วตอบคำถามให้ถูกต้องครบถ้วนนะคะ เรามาดูข้อที่หนึ่งกันค่ะ การฉลองถ่ายภาพตอนเพื่อนเผลอแล้วโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ โดยที่ไม่ได้บอกเพื่อนก่อน ถือว่าเป็นการละเมิด หรือไม่ละเมิดคะ อ่านักเรียน ช่วยกันคิดนะคะครูจะเฉลยแล้วนะคะคำตอบก็คือ เป็นการละเมิดนะคะ เนื่องจากการถ่ายภาพผู้อื่นและโพสต์โดยที่เจ้าตัวไม่รู้ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์ส่วนบุคคลนะคะ ต่อไปค่ะคำถามข้อสองค่ะ ซองปีบนำภาพจากอินเทอร์เน็ตมาตกแต่งเพิ่มเติมแล้วนำไปใช้เพื่อโฆษณาสินค้าของตนเองถือเป็นการละเมิดหรือไม่ละเมิดสิทธิคะ ตอบคุณครูนะคะ อ่าคำตอบก็คือ เป็นการละเมิดนะคะ เนื่องจากการนำภาพผู้อื่นมาโดยไม่ได้รับอนุญาตและนำไปทำเพื่อการค้า ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ข้อที่สามค่ะ สายหยุดนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาใช้ประกอบการทำรายงาน แล้วอ้างอิงแหล่งที่มาของข้อมูลด้วย เป็นการละเมิดหรือไม่ละเมิดคะนักเรียน อืม ไม่ละเมิดนะคะ เนื่องจากการนำข้อมูลจากอินเทอร์เน็ตมาเพื่อการศึกษาและอ้างอิงแหล่งที่มา ไม่ถือเป็นการละเมิดลิขสิทธิ์นะคะ ข้อสี่ค่ะ เฟื่องฟ้าถ่ายวิดีโอ การเกิดอุบัติเหตุที่พบในระหว่างทางกลับบ้าน แล้วโพสต์ลงในสื่อสังคมออนไลน์ทันที เป็นการละเมิดหรือไม่ละเมิดคะ คำตอบก็คือเป็นการละเมิดนะคะ เนื่องจากการถ่ายภาพผู้อื่นโดยไม่ได้รับอนุญาต และโพสต์ลงสื่อสังคมออนไลน์ ถือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคลนั่นเองนะคะ เรามาดูหัวข้อที่สองกันนะคะ นักเรียนให้พิจารณาให้สิทธิผู้อื่นในการเข้าถึงข้อมูลของตนเองบนสื่อสังคมออนไลน์นะคะ ของผู้ใช้งานสองคนต่อไปนี้แล้วตอบคำถามค่ะ เรามาที่ข้อหนึ่งกันนะคะ คนที่หนึ่งมีการเผยแพร่ข้อมูลแบบนี้นะคะ วงกลมๆที่รูปโลกแบบนี้ แสดงว่าเป็นการเผยแพร่ข้อมูลแบบ แบบไหนคะนักเรียน นักเรียนน่าจะ เคยเห็นกันแล้วนะคะ อ่า เป็นการเผยแพร่ข้อมูลแบบสาธารณะค่ะ ต่อไปนะคะ คนที่สองเผยแพร่ข้อมูลแบบไหนคะ ระหว่าง เป็นแบบสาธารณะแล้วก็เพื่อนเท่านั้น เห็นเป็นรูป วงวงนี้ใช่ไหมคะ เป็นรูปคนสองคนแบบนี้แสดงว่า เพื่อนเท่านั้นนั่นเองนะคะ มาตอบคำถาม คุณครูกันหน่อยนะคะ บุคคลใดที่เสี่ยงต่อการนำข้อมูลไปใช้ในทางที่ไม่เหมาะสมมากกว่านะคะ ระหว่างคนที่หนึ่งกับคนที่สองข้างต้นเมื่อกี้นะคะ อ่า แล้วส่วนข้อที่สองนะคะ ข้อมูลของใครที่ระบุ ที่บุคคลอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้มากกว่านะคะ อ่า นักเรียนตอบคุณครูกันหน่อยนะคะ สองจุดหนึ่ง นะคะ ตอบคนที่หนึ่งค่ะ เพราะว่าเขาเผยแพร่โดยการ เผยแพร่แบบสาธารณะใช่ไหมคะ คนอื่นสามารถเข้าถึงข้อมูลได้ค่ะ สองจุดสอง ก็เป็นคนที่หนึ่งเหมือนกันนะคะ เข้าถึงข้อมูลได้มากกว่าคนอื่นเพราะเขาเผยแพร่แบบสาธารณะนั่นเองนะคะ สองจุดสาม ค่ะ ถ้าเป็นนักเรียน จะให้สิทธิ์คนอื่นเข้าถึงข้อมูลของตนเองแบบสาธารณะหรือแบบเฉพาะเพื่อนเท่านั้น เพราะเหตุใดคะ แบบเฉพาะเพื่อนเท่านั้น เพราะจะมีเฉพาะเพื่อนเท่านั้นที่เข้าถึงข้อมูลของเราได้ จึงปลอดภัยมากกว่าแบบสาธารณะที่มีคนไม่รู้จักเข้าถึงข้อมูลของเรานั่นเองนะคะ ก็ครูก็ขอแนะนำเป็น แชร์เฉพาะกับเพื่อนเท่านั้นนะคะ จะปลอดภัยกว่านะคะ อ่าสำหรับวันนี้ครูก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ นักเรียน บ๊ายบาย